เปิดกล่องมาก็สวัสดีกันโหลดนะพี่น้องเนาะ จะพาลงมาดูตัวนี้ <laughs> ยังไม่เคยเอาให้เพื่อนๆดูสักทีนะคะ นี่ มีอะไรมาอวด <laughs> มีอะไรมาอวด พอเก็บแล้วพี่น้องพอเก็บแล้วนะคะ พอเก็บแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวก็จะหอนวันอาทิตย์นะคะ คงจะลงมือเก็บภายในวันอาทิตย์นี้นะคะ อืม มื้อนี้บ่มีแดดพี่น้อง แสง <laughs> แสงไม่ปลื้มเลยอ่ะ แสงมาหน่อย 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 ดกอยู่พี่น้องดกอยู่พอได้แบ่งได้ปันกันกินอยู่นะคะ แสงมา แสงมา มันเป็นคึมๆจังไดบุ เป็นมืดๆคึมๆ เออ เป็นมืดๆคึมๆ เป็นมัวๆขมุกขมัวยังไงไม่รู้อะ ไม่รู้อะค่ะ เออ นี่ ขึ้นข้างบนบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋า ขึ้นข้างบนไม่ได้ กล้องทำไมมันเป็นแบบนี้ ดกอยู่พี่น้อง ดกอยู่พอได้กินอยู่นะคะนี่ สวย รอน้องสาว <laughs> ถ้าให้น้องสาวมาเก็บ น้องแนน น้องนันอุบล บ่รู้ว่าปีนี้เพิ่นจะมาหรือเปล่า บอกว่าให้มาวันอาทิตย์ พี่น้องข้าบุญบั้งไฟเพิ่นว่า เก็บมาให้น้องโลดเพิ่นว่า คือว่าซานเนาะ <laughs> เอื้อยก็อุตส่าห์ท่า คือว่าจังซาน โอ้ย ยุงเอ้ยยุง สุกเต็มต้นแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า สุกเต็มทีแล้วนะคะ พอเก็บได้แล้วเนาะ เดี๋ยวมือได้เก็บ มือได้ลงมือเก็บแล้วจะ มาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง เดินไปเดินมา รับห้าพันพะนะ ว้าว สีบักเงาะกับสีเล็บคนคือกันบ่ <laughs> สีบักเงาะกับสีเล็บมือคือกันบ่ เออ สีเดียวกันเลย เหมือนกันเลย ข้างบนเพิ่นก็ ข้างบนเพิ่นก็มีนะคะ ดกอยู่ แต่ว่าเพิ่นโลนค่ะพี่น้อง โลน โลน โลนคักอีหลีนี่ แต่เพิ่นบ่โลนเนี่ยนะ หน่วยเพิ่นพ่วงเพิ่นก็น่าจะบ่เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเพิ่นบ่โลน เนี่ยเพิ่นโลนคักโลนแน่โลนจน หน่วยหน่อยเพิ่นโลนคัก โลนจนคิดว่าเพิ่นจะบ่ยั่งอ่ะ เพิ่นโลนหลาย เดี๋ยวจะพาข้ามไปดูฝั่งนู้น ไปได้ไหม โอ้ จกตัวนี้อยู่นี่ จกตัวอยู่นี่ นี่ ข้ามมาดูฝั่งนี้ด้วย แสงสีเสียง กล้องโทรศัพท์เครื่องนี้มันเป็นหยังมันจังเป็นมั่วๆเลยบุ มันเป็นบ่แจ้งบ่ใสเนาะพี่น้องว่าบ่ ถ่าย ภาพถ่ายคลิปบ่งาม เป็นมั่วๆเป็นบ่แจ้งจั่งใดบุ เทิงเว้าเทิงจม <laughs> เว้าไปนำจมไปนำเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นลองกองพี่น้อง ไปเบิ่งต้นลองกองปะ ลองกองก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ลองกอง ปะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลองกอง พี่น้องว่าบ่ จักว่าคิดแนวใด นี่ก็คือลองกอง โอ้ย ลองกองนี่แนมบ่เห็นจ้อย แฮ่งมืดคัก ลองกองเพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องว่าบ่ อ่า นี่แสงมา นี่ ลองกองก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ นู่น อยู่ข้างบนนู่น นู่น ข้างบน ต่ำๆ แสงมา แสงมาหน่อย แสงแสงบ่พอ นี่ก็คือลองกองเรานะคะ ลองกองต้นลองกองต้นนี้ปลูกเอาเพาะด้วยเมล็ดนะคะเพาะเมล็ดปลูกไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์นะคะ ตอนนี้เป็นเอาเมล็ดมาเพาะซื้อซื้อลูกเข้ามากินแล้วก็ เพาะเมล็ด <laughs> ก็ได้ดีอยู่นะคะได้ดีอยู่ ได้ดีอยู่ ก็ถือว่าได้ดีอยู่ค่ะนี่เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ลองกองก็ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สวนกระไถนะคะสวนไถแล้ว โคนปลายางออกเบิดแล้วกระไถแล้วจะเริ่มลง เริ่มลงต้นต้นใหม่ประเภท ก็น่าจะมีทุกอย่างนะคะเงาะบ้างลองกองบ้างทุเรียนบ้าง ตอนนี้เป็นแก้วมังกร ตอนนี้เป็นแก้วมังกร นี่ก็คือแก้วมังกรนะคะ ตอนนี้เป็นส้มโอ ส้มโอปีนี้บ่จับลูกเลยอะ ไม่ติดลูกให้กินเลย ไถแล้วพรวนดินแล้วนะคะ เตรียมที่จะลงต้นไม้ต้นไม้ก็ทยอยซื้อมาลง ทยอยทยอยซื้อมาลงหันมาทางนี้ก็เป็นต้นเงาะนะคะนี่ นี่คือต้นเงาะนะคะ ดูฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นลูกเขาเท่าไหร่ ลูกเขาไม่ค่อยดก ฝั่งนี้ลูกลูกไม่ค่อยดก แต่ว่าฝั่งทางนู้น อยู่ฝั่งข้างหน้า เราจะไปเห็นลูกเขาดกอยู่ฝั่งข้างหน้านะคะ นี่ก็คือต้นเงาะ เงาะเงาะแงะแงะเป็นว่า ตรงนั้นก็ดกอยู่นี่ ตรงนี้ดกอยู่ ตอนนั้นก็คือตัวบ้าน ว้าว ได้เวลาเก็บ <laughs> ได้เวลาเก็บแล้วพี่น้องเงาะเงาะเงาะค่ะเงาะเงาะแงะแงะ เอาก็ยังว่าเบิ่งหน่วยเขียวมันน้ำยังว่ามันยังเขียวอยู่ยังไปตัด พี่พี่พี่งาทั้งนี้นี่เห็นบ่ พี่งาทั้งสายมือเจ้าน่ะ ขึ้นตัดบังเงาะพี่น้อง จะตัดยาวปานนั้น โยนเลย เออ ลงมือเก็บเงาะกันนะคะ กันนะ ลงมือเก็บเงาะกัน แต่มันปีนขึ้นทั้งเทิงบ่ได้เด้เพราะว่ามันหมดแดง บันไดตัวนั้นมันปีนขึ้นได้บ่ บันไดตัวยาว
บ่ได้แล้ว
แม่นอยู่ เอาตัวนั้นมันต่ำขึ้นก่อน นี่นี่แล้วพวกซุมนี้นี่เก็บได้เบิดเลย นี่สวย เก็บได้หมดเลย ฝั่งนี้เก็บได้หมดเลย ว่ามดแดงนี่ห้างมดแดงอยู่ในเอ็นกกขานี่ในต้นขานี่มันสิขึ้นมาเจาะเจ้า เจ้าก็ไปเฟื่อต้นขาอยู่เนี่ย เพิ่นก็แตกแล้วก็โลนไปนำก็มี แตกแล้วก็โลนไปนำ มดแดงขบแข้งขบขา
เนี่ยคือไก่ใช่ปะ
<laughs> เจ้าของจองลงมาแล้วมันตัดหน่วยมันออกไปมันก็เบามันก็ดีขึ้นแต่เนาะ
วายมาถึงในบ้าน
<laughs> พอถึงได้บาทนี้แล้ววะ แต่พี่ เอาอัน หน่วยมันออกแล้วมันก็เศร้าหนักแล้วมันก็ดีดขึ้นแต่บัดนี้ โยนเลย โอ้ยเห็นบ่ บัดนี้
แต่ขอมาเบิ่งแต่ขอ
บัดนี้ตัวทั้งเทิงนี่เฮ็ดจังได๋สิเอาได้บัดนี้
มันแดงงาม
ทั้งเทิงเฮ็ดจังได๋สิเอาได้บัดนี้ ก็บ่ถืองามันบ่
ลงมาลงมา
ก็บ่ถึกงาน <laughs> ตัดมะหั่งมดแดงออกก่อน ตัวนี้มันก็เก็บได้เลยตัวนี้ก็เก็บได้คือกัน มันไปเฟื่องเจ้าของเลยติ มาแล้ว เก็บมาได้แล้ว เดี๋ยวจะมาแต่ง วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เราจะมาแต่งกัน สิแต่งเก็บใส่ถุงพ่อใหญ่เพิ่นว่ามัดเป็นมัดไปโหลดเพิ่นว่าจับเป็นการมัดเลยเพิ่นว่า เฮ็ดเป็นพวงเป็นพวงพวงละร้อย <laughs> เด็ดใบมันออก
โลครึ่ง
มันบ่หน่อยเด้สามโลนะ
โลแปด
มันหลายเติบอยู่เด้สามโล
สองโลสอง สองโลสี่
เด็ดเป็นหน่วยเป็นหน่วยใส่ถุงเลยถุงละสามโลสามโลไปเลย หาเห็ดให้มันยาก
สามโลเป๊ะอ่ะ
โอ้ย
สามโลครับ
มันบ่หน่อยปานนี้เด้สามโลหลายเติบ
บ่พอ
ฮะ
สิบแปดโลนี่บ่พอ
มันบ่พอแล้วมันจะไปหามีสาวมาต่อยใหม่เลย มีออเดอร์เข้ามาสิบแปดกิโลนะคะ เป็นว่า มีออเดอร์เข้ามาสิบแปดกิโลเพิ่นว่า เบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดนะ สามโลมันบ่หน่อยปานนี้เด้เจ้าหาเว้า อะ ไปแต่ง เด็ดใบเพิ่นออก